เฮ้ยถ้ามึงชอบเขาอ่ะมึงก็เข้าไปจีบเขาเลยเพื่อน
เฮ้ยกูไม่กล้าดิสัสไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีอะ
<coughs> เอ็งอยากได้สาวใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่ผมไม่กล้าไปจีบอะครับ
งั้นเอ็งหุบปากไว้เดี๋ยวลุงจัดการให้
โอเคครับได้ครับ
รอแป๊บนะ มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอ็งเงียบๆไว้นะ <coughs> สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ลุง
เฮ้ยอะไรกูบอกเงียบๆอ๋อเปล่าเปล่าครับคือคือผมจะถามว่ามายืนมองอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
อะอะไรนะคะ ยืนมองท้องฟ้าไปเลยเหรอคะ
ผมก็ชอบมองนะครับ
ชอบมองท้องฟ้าเหรอคะ
ครับ
อ้าว
แต่เบื่อแล้วครับที่จะมองท้องฟ้าอยากมีคนมาสบตาแล้วก็ยิ้มให้มากกว่าครับ
โอ้ย
ลุงคือจริงๆแล้ว
เฮ้ยเงียบปาก
อันนั้นเสียงใครคะน่ะ
อ๋อน่าจะเสียงหมูเสียงหมาแถวนี้แหละครับอย่าไปสนใจเลยครับ
อ๋อ <laughs> ค่ะ
เฮ้ยกูเห็นเหยื่อ <coughs> ไอ้โนมไอ้โนมอยู่เปล่า ไอ้โนม ไอ้โนม สวยไม่อยู่เข้าทางกูเลยงี้ <coughs> เออสวัสดีครับคุณผู้หญิง
ค่ะว่าไงคะ
เออคุณผู้หญิงโสดหรือเปล่าครับเนี่ย
หัวหนูอยู่ตรงโน้นนะคะพี่
อ๋อครับผมครับได้ผัวอยู่ตรงนู้นเหรอมึงรอกูแป๊บผัวหนูอยู่ตรงนู้นเหรอหืม เอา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 ไอ้เหี้ยติดรถกูมาอีกเอา <laughs> ว่าแต่มายืนรอใครหรือเปล่าครับตรงนี้คนเดียว
อ๋อไม่ได้มายืนรอใครหรอกค่ะพอดีเพิ่งฟามาเหนื่อยๆก็เลยมายืนว่างๆอยู่เหงาๆคนเดียวแถวนี้อะค่ะ
ถ้าอยู่ว่างๆแล้วมันเหงานะครับลองมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขาได้นะเธอ
อุ๊ยอันนี้จะให้เป็นภรรยาเหรอคะ
มาเป็นแม่ครับจะได้มีคนให้ขอตังค์กินข้าวครับช่วงนี้ลำบากครับ <laughs> ครับ
อ๋อ ค่ะ
เออหยอกครับหยอกของคุณเล่น
หยอกบ่อยนะคะเนี่ย
ถึงจะชอบหยอกเนี่ยแต่คำว่ารักที่จะบอกเนี่ยผมไม่เคยหลอกเลยนะครับ
ไอ้ลุง
เฮ้ยถ้ามึงไม่เงียบกูจะด่าเขาแล้วนะไอ้เหี้ยนี่
ด่าใครนะคะ
อ๋อด่าพวกเรื้อนครับเมื่อกี้มันมีคนมีคนมาเลื้อนตรงนู้นนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
เหม็นความรักว่ะ
มีปมเหรอคะ
ไม่ได้มีปมครับแต่มีใจนะครับ
อ้าวน้องมีจงมีใจอะไรนี่แฟนพี่
ผมหมายถึงมีใจให้พี่อะครับ
อุ้ยไอ้บ้า
อุ้ยไอ้เต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ผัวหนู
ก็ได้ก็ได้โตซีจัง อืม ยัง มีจงมีใจแต่จะบอกว่าความรักที่ผมมีให้คุณนี่ไม่มีเลือนเลยนะครับ
อุ้ยหยอดเก่งจังเลยค่ะเนี่ย
ครับเรื่องหยอดผมอาจจะไม่ค่อยเก่งครับแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวเต็งเรื่องรักเดียวครับ
อันนี้เชื่อได้ไหมคะ
ครับเชื่อเถอะครับเดี๋ยวผมพาไปกินซอยจุ
อุ้ยอันนี้ของชอบเลยค่ะไปกินกันค่ะไป
ครับทางทางนี้เลยครับคุณผู้หญิงทางนู้นเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณผู้หญิง
ค่ะว่าไงคะ
คือรถมันเยอะครับเดินมองซ้ายมองขวาได้นะครับแต่อย่ามองข้ามผมก็พอ
เอาสุดจริงๆคนนี้
ครับ
ลุงผมขอคุยก่อน
เออเออคุณผู้หญิงครับเดี๋ยวผมมานะครับ
ได้ค่ะได้
ครับครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ว่าว่ามีอะไร
จีบติดไหมล่ะ
ติดร้อยเลยระดับนี้
ของจริงว่ะ
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่อะไรเมื่อกี้มึงก็เห็นเนี่ยเขาจะไปกินซอยจุ๊กับลุงแล้วเนี่ย
หมายถึงไม่ใช่คนนี้ลุง
เอ้าแล้วมึงไม่บอกกูเล่า
คือผมจะบอกลุงหลายรอบแล้วแต่ก็ขัดผมอยู่นั่นแหละ
โอเคงั้นโชคดีเว้ยลุงขอตัวไปกินซอยจุก่อน
อ้าวลุง
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
ลุง
เอ้กูจะสิงใครต่อนะ เอ๊ะ อ่าคู่รักเหรอแม่ให้แฟนฟาร์มแล้วตัวเองเกาะหลังนะสบายเลยนะขอญาตเลยหนึ่งหนึ่งสี่รอกูแป๊บปึ๊บ ปั๊บมามาละเอ๊ะแปลงเสียงดีกว่ามันจะได้จำไม่ได้
Test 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 อ่าเฮ้ยคิดถึงแฟนเก่าจังเว้ย
ฮะฮะว่าไงนะ
คิดถึงแฟนเก่าอ่ะคิดถึงน้องชาตรี
มึงอยากได้เหรอ
อืมอืมอืมก็อยากอยู่
เขาทำเสียงเหี้ยอะไรมึง
ทำไมอ่ะ
เข้าห้องน้ำแล้วหัวฟาดพื้นกล่องเสียงมึงพังเหรอ
อะไรไม่รู้แต่ใจอยู่ที่น้องชาตรีอ่ะ
เฮียนี่เหม่อปะวะเออน้องอยู่เปล่าเหม่อป่ะน้อง
ครับครับว่าครับ
ไอ้สัตว์ไม่ไม่เหม่อนี่วะเออน้องงั้นพี่ถามอะไรหน่อยเออที่นี่ใครใหญ่วะน้อง
นายกดิพี่
เออเฮียก็จริงของมันไม่ใช่น้องพี่หมายถึงที่เนี่ยแก๊งใครใหญ่
ไม่มีนะพี่เมืองมันเพิ่งเปิด
ก็ถูกของมันอีก
คือกูสงบวันหนึ่งแล้วมึงนอนไม่หลับเหรอ
เอ๊ะหรือว่าน้องฝนดี
ได้
อืมได้ที่ไว้เย็บผ้าเหรอ
เดี๋ยวได้เย็บหัวมึงก่อนเลยไอ้แก่
เอาเธอด่าเขาทำไม
อะไรมึงเป็นไบโพล่าแดกเหรอ
อะไร
แล้วเมื่อกี้มึงพูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลยเพิ่งมาจากห้องน้ำเนี่ย
เหรอคะที่รัก
ใช่ครับ
มากูออกล่างแล้วเอา
เอาที่รักปล่อยเขาทำไม
งั้นที่รักได้สติเมื่อไหร่เขาจะมารับมึงนะ
ที่รักจะทิ้งเขาไป ที่รัก
เดี๋ยวนี้กูต้องปลอบใจมันละ
กูผิดเลยวันนี้
ผู้หญิงก็งี้แหละเดี๋ยวก็ชิน
ผมไม่เข้าใจลุง
อืมเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละเฮ้ยกูต้องไปบอกมันกันแล้วน้องไม่ลงแก๊งเหรอน้องเพราะที่นี่เขาลงแก๊งแล้วแจกสวัสดิการพร้อมเล่น story เลยน้องรู้ปะเนี่ย
จริงเหรอพี่ไหนอ่ะ
ก็นี่ไงน้องได้ทั้งกล่องตีอาวุธ tier สองรถแรงๆสำหรับทำงานดำสบายๆรถร้อยโลบรรทุกของได้แบบจุกๆเพนกล่อง เอ เอ ดี คือมีให้พร้อมเล่นอ่ะยิ่งลงเยอะน้องก็จะได้เยอะตามจำนวน
พี่ขายของเหรอ
พี่ไม่ได้ขายพี่แค่มาแนะนำน้องอืมชอบเลยเนี่ยยืนเป็นฝูงเงี้ย
ไม่มีเคสแล้วครับช่วงนี้
เงาว่าอยากโดนส้นตีน
เอ้ยใครพูดอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าครับมันมันน่าจะวิ่งไปแล้วครับไม่ต้องควักอาวุธก็ได้ <laughs> ผมผมผมไม่ได้พูดครับผมไม่ได้พูดครับอย่าอย่าอย่า เกือบตายแล้วกูเดี๋ยวมึงเจอกูพวกเด็กเวรนี่มันต้องเจอคน
ขับรถไปไหนอ่ะ
ชิบหายแล้วไงนายกไอ้สัตว์นายกมาไงขอดูชะตากรรมมึงก่อน
ไม่ตอบผมแบนนะครับ
นั่นไงแบน
แบนผมทำไมอะครับ
มีคนแจ้งว่าเราชนมั่วดิ
ไม่มั่วนะครับก็แค่ทั่วถึงอะ
โหโอเคเลย
เอ้ามึงพูดงี้ก็เข้าทางนายกสิเฮียตัวใครตัวมาแล้วกัน
อ๋อแต่ผมไม่ได้มาเป็นแก๊งอะดิผมมาเป็นครอบครัว
ก็นี่ไงน้องสวัสดิการครอบครัวก็มีนะน้องได้ทั้งกล่องตีอาวุธ tier หนึ่งเพนเกราะ เอ ดี มีให้พร้อมเล่นเหมือนกันยิ่งลงเยอะน้องก็จะได้เยอะตามจำนวน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ขายของอีกแล้ว
พี่แค่แนะนำ
แต่คำพูดพี่เหมือนเมื่อกี้เลยนะ
ก็มันได้คุ้มเหมือนกันไงน้อง
อ๋อ
อ่ามีคนวะ
ครับรักอ้วนนะรักมากกว่าป้าข้างบ้านอีก
อืมกูเบื่อว่ะคู่รักคนโสดอย่างเราไม่ถูกใจสิ่งนี้ไอ้ดีไรหนึ่งสามเจ็ดไอ้วูบอีวูบเดี๋ยวมึงได้วูบแน่
เอาเอาเอาทำไมตัวกูเดินเองเนี่ย
ว่าไงคะมีอะไรเอ่ย
เอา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 คุณผมไม่ได้ทำมันขยับเองผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำแป้นกูเป็นที่อะไรเนี่ย
เอ้าเมียมาปะเนี่ย
เอ้าเธออีนี่ใครทำไมมึงต้องกอดด้วย
เขาไม่รู้จักเธอ
เรียบร้อยเมียมา
หนูไม่รู้จักเหมือนกันค่ะอยู่ดีๆเขาก็มากอดหนู
เตรียมกันมาอย่างดีสินะ
ไม่เธอแป้นเขาเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีมันเดินเองเนี่ย
อ๋อหงายการ์ดแป้นพัง
แล้วถ้าผมมาแบบเป็นกลุ่มอะ
นี่ไงน้องสวัสดิการกลุ่มก็มีนะน้อง
เอานี่นี่นี่พี่ขายของอีกแล้ว
อะ พี่พี่พี่แค่แนะนำสิ่งดีให้น้องไงน้อง
อ๋อแล้วสวัสดิการกลุ่มมีอะไรบ้างอ่ะ
ได้กาชาอีเวนต์กล่องเตรียมอาวุธกุญแจตู้เซฟลดหกสิบโล
ยิ่งลงเยอะก็ได้เยอะตามจำนวนเลยป่ะ
เฮ้ยน้องมึงรู้ได้ไงเนี่ย
ก็ผมซึมซับสิ่งดีๆมาจากพี่ไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองอืมอืม
ไม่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเดินเองเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่ผมชอบผู้หญิง
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยเธอมันกดเองเนี่ย
อันนี้มึงชอบไม้ป่าเดียวกันด้วยเหรอ
ไม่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 ใช่
ชอบหมอยป้าเดียวกัน
โหพี่อย่าดูแรงกับเขานะ
เอ้าอะไรมึงเนี่ยไม่เอา
งั้นเชิญไปพอดรักกันให้เต็มที่เลยค่ะ
ที่รักฟังเขาก่อนเธอ
เดี๋ยวก่อนเบบีเพิ่งไปกลับมาก่อนเบบีเพิ่งก่อนเร็วเบ
เรียบร้อย
เบเบอะไรมึงเนี่ยไม่เอา
บีจะไปไหนเบบี
ว่าแต่หมดแล้วเหรอพี่
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ถ้าลงแกงที่นี่น้องก็จะ
เดี๋ยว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 
อะว่าไงน้อง
เสียงพี่เหมือนขายของเลยอะ
พี่ติดสำเนียงจากบ้านเก่ามาน้อง
อ๋อโอเคพี่ต่อเลย
ถ้ามาลงแกงที่เมือง TiesS Roleplay ตอนนี้เราจะมีกาชาและเงิน โอ ซี ให้สูงสุดถึง สองหมื่น โอ ซี
เงิน โอ ซี คืออะไรอะพี่
ก็เงินในชีวิตจริงไงน้อง
สองหมื่นรูปีอะนะ
สองหมื่นบาทสิวะ
ก็ผมเป็นคนอินเดีย
อ่ะงั้นเอางี้น้อง
เอาไงพี่
พี่อยากลองอะไรหน่อยเดี๋ยวน้องขึ้นมาหน่อย
ปาปาพี่ปา
มามาขึ้นมาโอเค
เอ้ยพี่พี่พี่ทำอะไรอ่ะพี่
นี่ไงน้องนี่พี่ว่าตรงนี้น่าจะเหมาะ
เอ้ยพี่พี่จะทำอะไรอ่ะพี่
นี่ไงเอาน้องมาปล่อยแม่น้ำคงคาไงน้อง
เอาเอ้ยเอ้ย
กูไปละ
เอา
อินเดียเหรอมึงไอสัตว์อินเดียเหรอถ้าใครอยากมาสนุกมามันกันให้มาที่ TiesS Roleplay เลยนะโลกแก๊งเขาแจกเยอะพร้อมเล่นแจกยันเงิน โอ ซี อ่ะกิจกรรมก็มีให้แน่นๆคอนเทนต์เพียบกดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วเข้าดิสประเทศ TiesS Roleplay กันมาได้เลยและถ้าใครมาจากลุงอย่าลืมใส่โค้ดลุงแปลกรับไอเทมฟรีมากมายอย่าลืมใส่กันด้วยล่ะ